ผมท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องก้องเนาะเพราะว่ามันฝันดี โอ้ย เป็นพญาแถน พอเที่ยงเกิดมาพอเที่ยงก็บ่เคยเห็นเนาะพญาแถนเป็นโตจังไดเนาะแต่ว่าน้องก้องว่าเป็นผู้ชายอายุหลายแล้วเด้ อายุ79ปีเหาะเบิ่มๆลงมาจากฟ้า ลงมาบอกให้น้องก้องไปบวชว่าซั่น อยากให้น้องก้องไปบวช มันก็ขาดปัจจุปัจจัยแล้วเนาะในการบวชเนาะครับเพิ่นครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะจะเดินทางไปบวชมันก็ต้องขี่รถไปเติมน้ำมัน แต่ว่ามันบ่ยาก เดี๋ยวสิให้เลขเด็ดๆ3ตัวเอาไปซื้อถือแล้วให้ไปบวชว่าซั่นแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวพอเที่ยงอยากพี่น้องไปฟังชัดๆจากปากน้องก้องเนาะครับผมเนาะไปครับเพราะว่าระยะห่างไปฟังชัดๆพร้อมๆกันครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาร์ด้า channel V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก้องครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องก้องสวัสดีค่ะ
โอ้ครับ มานี่ก็อ้วนสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่าเนาะครับพ่อเทือง
แม่นตอนคลิปแรกๆนั่นโอ้รู้สึกว่าหน้าตาก็บ่ผ่องใสเดี๋ยวนี้หน้าตาผ่องใส
อืม ครับ สดใสขึ้นกว่าเก่าหลายครับ ฝันแนวไหนครับน้องก้อง
ฝันว่า เห็นพญาแถนนะครับ
ฝันเห็นพญาแถน
ครับ
เอาแนวไหนครับพญาแถนนี่
เพิ่นสิบวชให้นะครับ
เพิ่นสิให้บวชให้
ครับ
เพิ่นอยากให้ไปบวช
ครับเพิ่นอยากให้ไปบวชนะครับ
เพิ่นมาจังใดพญาแถนเพิ่นมาแต่ไส
เพิ่นใส่ชุดขาวลงมาบอกให้ว่าไปบวชนะครับ
อืม
เพิ่นใส่ชุดขาวบ่
ครับ
เป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอ้เอาพญาแถนนี่เป็นผู้ชายเนาะ
เป็นพญาแถนเป็นผู้ชายบ่
ครับ
เพิ่นมาแต่ไสครับเพิ่นมาหาน้องก้องเนี่ยครับ
เพิ่นมาแต่เทิงพู้นแหล้วครับ
เทิงใดครับ
เทิงฟ้าพู้นแหล้ว
มาแต่เทิงฟ้า
ครับ
ห่วยครับพ่อเทือง
เพิ่นมาหาน้องก้องเพิ่นอยากให้น้องก้องไปบวชให้อยากให้ไปบวชอยากให้เฮ็
ครับ
อืม
ดบุญบอกง่ายๆซะเนาะ
ครับ
เพิ่นมาว่าจังไดอีกแน่น้องก้อง
เพิ่น มาบอกเลขนะ
มาบอกเลข
อืมเป็นเฒ่าปานไหนหรือหนุ่มปานไหนเฒ่าบ่หรือผู้หนุ่มพญาแถนนี่ครับ
ประมาณ79นะ
โอ้เข้าแล้วเนาะ 79ก็เฒ่าแล้ว
79 ห่วย สิบ่แม่นบอกเลขบ่ล่ะครับพ่อเทือง
<laughs>
<laughs> รู้จักหรืออายุเลยบ่ครับน้องก้อง เพิ่นมีเส้นเด้น้องก้อง
โอ้ เฒ่าแล้วคัน79ปีเนาะ
เอาเขียน79ลงนำแหน่รู้จักอายุเพิ่นเลยบ่ครับน้องก้อง
เออ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นเพิ่นบอกบ่หรือประมาณเอาเพิ่นบอกบ่
ประมาณ
ประมาณ
ประมาณเอา
อ๋อประมาณเอา
ประมาณเอาบ่
ครับ
บ่เป็นหยังก็เอาตัวเลขที่เพิ่นบอก
อ๋อ อันเพิ่นมาแต่เทิงฟ้าบ่ครับ
ครับ
โอ้
เพิ่นก็สิเหาะลงมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็สิเหาะลงมาใส่ชุดขาวแม่นบ่
<laughs> ใส่สูทขาวครับ
แม่น
อ๋อมาหาน้องก้อง
FC ผมสั้นหรือผมสั้นหรือผมยาวขอโทษขออภัยครับพ่อเทือง
ผมสั้น
เออตัดนะครับ <laughs> ผมสั้น
ครับ
โอ้อายุ79ปีผมสั้น
ครับ
ครับ
อยากให้ไปบวชให้ว่าซั่นอยากให้ไปเฮ็ดบุญบอกง่ายๆซะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
เพิ่นจะให้น้องก้องนี่ไปเฮ็ดบุญบารมีแก่ตัวเอง อิหยังน่ะ
คือฮู้ว่าเพิ่นเป็นพญาแถนครับ
เพิ่นบอกบ่หรือจะจั่งใด
เพิ่นบอกครับ
อ๋อ เพิ่นบอกมาเอง
อืม
แม่นครับ
เพิ่นก็สิว่าเออน้องก้องไปบวชเด้อจังเฮ็ดบุญสร้างบุญบารมีให้ตัวเองจังซี่บ่
แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นน่ะมาบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกเลขนำ
แม่นครับ
อ๋อ โอ้รถหลายไปมื้อนี้เนาะ
รถหลายครับ
แสดงว่ายังกลับสงกรานต์เพิ่นได้กลับที่นี่ เพิ่นบอกตัวใดน้องก้อง
94ครับ945ครับ
สามตัวบ่
ครับ
945
ครับกับ
สองตัวเพิ่นบอกบ่
บอกครับกับ46ครับ
945กับ46ห่วย45 46เลขเลี่ยงเลยตัวนี้
ครับ
เนาะ945คันตัดเลขมันก็45กับ46ว่าซั่น
เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นหกก็654ก็ได้
654หรือว่า49จังซี่บ่
ครับผม
<laughs> แม่นตัวเนาะ
เอา จดครับ
อ๋อ
945เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ
แต่ว่าตามจริงแต่เก่าก็เคยมีองค์ปู่อยู่ดอกเนาะที่มาบอกอยากให้น้องก้องไปบวชเนาะ
ครับ ครับผม
คล้ายๆว่าเพิ่นตอนคลิปแรกๆเพิ่นดวงเพิ่นบ่ค่อยดีจังซี่นะครับผมท่านผู้ชม ตอนมาเจอใหม่ๆหน้าตาก็เบิ่งจังไดล่ะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
คือคนอาจจะมีจังไดล่ะ อาจจะดวงบ่ดีหรือว่าจังไดประมาณจังซี่นะครับผมหน้าตาบ่ผ่องใส
ครับ
หน้าเศร้าๆ
แม่นหน้าตาก็บ่ผ่องใสแบบหมองหมองคล้ำจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หน้าสดใสขึ้นโอ้เพิ่นอยากให้ไปบวชให้ไปสร้างบุญบารมีให้แก่เจ้าของเนาะสามตัว945แม่นบ่น้องก้องเพิ่นบอกสองตัวเด้บัดนี้
ครับ 46ครับ
สองตัวยัง46คือเก่าครับผม
ครับผม
945กับ 46แล้วเพิ่นว่าจังไดอีกแน่น้องก้องบัดนี้
ครับ
เพิ่นว่าจังไดอีก
เพิ่นบอกจำเนี่ยครับ
เอาบอกซ้ำนี่
ครับ
บอกให้แต่ว่าไปบวชแล้วก็บอกเลข
ครับ
คันถือนี่ไปบวชให้เพิ่นบ่ล่ะนี่คันออกสามตัวนี่สิไปบวชให้เพิ่นอยู่บ่
บวชครับ
บวชอยู่ก็อยากบวชอยู่คือกันอยู่เนาะครับผมเนาะแต่ว่ามันก็ขาดประตูปัจจัยคือว่าล่ะ
ครับ เขียน อายุ79ลงนำนะครับ
คนเฮาสิบวชได้ก็บ่แม่นว่าจะไปบวชก็จะบวชว่าเด้
ครับ
มันก็ต้องมีประตูปัจจัยนำแน่
ครับ
เนาะใส่ซองให้ครูบาอาจารย์เพิ่นแน่ว่าไปละ <laughs> เอ้ามาว่ากันครับผม945เด้อครับ3ตัว2ตัวนี่46บาแอมว่าอย่าลืมเด้อ6กับ9จะเดียวกัน
ครับ
กันซื้อ46ให้กลับเป็น49นำแน่เด้อลองพิจารณาเบิ่งครับผมนี่
ครับ
แต่จากความฝันก็จะบ่หลายดอกครับ ผมก็สิประมาณนี้ล่ะเป็นตามที่น้องบอกว่าเป็นพญาแถน อายุ 79 ปีเพิ่นว่าประมาณส่ำนี้บ่าวแอมก็เลยว่าเขียนไว้นำแน่ว่าซั่นน้องก้องคือสิฮู้จักว่าอายุ 79 ปีแท้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าประมาณเอา แต่ว่าเพิ่นบอกนั่นก็คือ 945 กับ 46 อายุ 79 ปีน้องก้องว่าไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับผมซื้อชุดใดก็สร้างอยู่ในนี่3ตัว2ตัวให้ถือ3ตัวตรงๆ2ตัวจังๆ มีเงินมีคำกันสุขทุกคนเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดี คลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฝ่าไปใส่ครับท่านผู้ชมพระเจ้ามีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของค้าของขายเนาะเมตตามหาเสน่ห์เมตตานิยม สีเผิงน้องสร้างครับผม ขอบคุณน้องก้องครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้อญาติโยมเอ้ยปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ขี้หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา